หาอะไรวะนี่ หาปลาเหรอ นู่น ปลาอยู่นู่น <laughs> อันนี้ ปลาของเธออยู่นู่นไง <laughs> เธอนี่ฉลาด ฉลาด เล่นแผนนี้กับแกไม่ได้นะ เมื่อวานก็คือแบบ กระโดดลงไปเฉย ไอ้นี่มันจิ้มตูดเลย นั่งดูปลา นั่งดูปลา วิ งง <laughs> ร่วงหลายที่เกิน งงจัดว่าสั้น บ่าวนี่ ไอเด็ก ไอหมาดื้อ ว้าว หน้าตา <laughs> ระแวงเหรอ นี่มันระแวง ระวัง ตอนนี้คือแดดแรงมาก หน้าเรานี่คือดำหมดแล้ว พระอาทิตย์อยู่ทางนู้น หมาอยู่นี่ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ 4 โมง 42 4 โมงเย็นอะ ไม่เห็นมีปลาเลยใช่ไหม ครับ อุ๊ย อุ๊ย <laughs> อยู่ใกล้ มันชอบไปใกล้ๆ <laughs> เธอก็ยังซื่อบื้อลงไปหาปลาในน้ำอีก วิ วิ ไม่ใช่ปลาหรอก ปลาหล่นเยอะจัง <laughs> มุ่งแต่ปลา <laughs> อุ๊ย <laughs> โดนตูด <laughs> เอา มันหิวน้ำเว้ย <laughs> อันนี้ เอา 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 ติ๊งตอง <laughs> มานี่ <laughs> อุ๊ย เกือบโดนหลังเลย เฮ้ย หาอะไรวะ หาอะไรวะ หาอะไรอะ หาปลา ไอ้บ้าเด้ ไอ้ หาอะไรอะ หาดิ หาปลาเหรอ นี่แน่ <laughs> ไม่ เปล่า เปล่า ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไร อุ๊ย อะไรวะ อุ๊ย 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 ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ หญ้า มึง มันคือหญ้า <laughs> โอ้ย ไม่ต้องดำแล้ว หาปลา ใช้จมูกดำหาปลานะครับท่านผู้ชม ว่าซั่น เอาตีนตะกบอีก <laughs> มานี่ มาเด้ มาเด้ นี่ นี่ นี่แน่ จะอยู่ทัน ไปไม่ได้หรอก มันไกลใช่ไหม หาแค่นี้ หาแค่นี้ เอานี่มึงหาอะไรของมึงน่ะ มันดำหาปลาด้วย มัน อุ้ย งานไม่ยุ่ง มุ่งแต่ปลา <laughs> นั่งลง นั่งลงกัน เซลฟี่ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ แบตหมดวะ เหลือ 10% ถ่ายมึงต่อไม่ได้แล้ว มาเด้ มาเด้ มันมุ่งแต่ปลาจริงๆ เรียกก็ไม่หัน เธอ เหรอเนี่ย กำลังทำสมาธิดูปลาอยู่ละสิ ไอ้บ่าวเด้ บ่าวเด้ หน้า หน้านี่ <laughs> มุ่งแต่ปลา ชีวิตฉันมีแต่ปลากับปลา ปลา ปลา